เนี่ยโยนไปก่อน โยนได้หมดเลยใช่ไหมคะ โยนได้หมดเลยโยนไปเลย
มื้อนี้ได้มาแก้บนอีพอพญานาค พญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนมนะครับเด้อ หัวหมู9หัวพร้อมไข่999ฟอง หลังจากที่เพิ่นได้ขอไว้สำเร็จ สำลิดผล คนก็มาหลายหลายพี่น้อง คนก็เข้ามาไม่ขาดสายทั้งวัน ตอนแรกแห้งสิหลายนะครับเด้อ มื้อนี้มีโอกาสได้มาแก้บนแล้วก็ มีโอกาส ลุ้นนะพี่น้อง มีของดีมาฝากตาดีได้ตาใบเสียพี่น้องครับเบิ่ง เริ่มจุดแล้ว อันนี้คือธูปแก้บนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นกันอีกจักหน่อย ธูปแก้บน ใครจะเป็นคนโชคดี
พี่ขอโทษขอถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้โทษที
ได้ครับได้มา ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหม
ใช่
พญาศรีสัตตนาคราช ยามมื้อคืนก็สิมีไฟส่องสว่างสวยงามตั้งตระหง่าน อยู่ริมฝั่งโขง มองจากฝั่งโขงฝั่งท่าแขกเข้ามาก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มากราบไหว้ขอพร จากปู่ก็มาขอได้เด้อครับเด้อ หลายต่อหลายคนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จจากการขอเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็มีโอกาสได้มาแก้บน หลังจากที่เพิ่นได้บนบาน ศาลกล่าวขอปู่ไว้ ปู่ก็ได้ให้สมประสงค์สำเร็จตามความมุ่งหมาย ครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาแก้บน ถือนี่เนี่ยเหรอ รอเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ ใจเย็นๆใจเย็นๆมื้อนี้วันพระพอดีครับ พอดี ปู่เราไป โปรดสัตว์บ่ทันได้กลับมาธูปก็เลยยังถ่าอยู่ครับ ไม่ซ่าจักหน่อย รอสักครู่รอสักครู่ โผล่แล้วพี่น้องตัวหนึ่งโผล่แล้วโผล่แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว เชิญชวนตักบาตรวันพระ 6:30 ริมโขงเลยพี่น้อง พี่น้องขึ้นเรือครับ เพื่อที่จะข้ามฝั่งโขง
ขอลาเครื่องสักการะ
กำลังลากเครื่องเซ่นไหว้ครับพี่น้อง
แจกทาน เพิ่มบารมี ให้องค์ปู่ศรีสัตตนาคราช
ลาเครื่องเซ่นไหว้
ไข่อันนี้จะให้ตรงนี้แต่ว่ามี ได้ มีอะไร ให้ค่ะ
ปล่อยเหลือ30 นาทีขอเวลา30 นาที
ได้รถเฮา
คันแรกนั่นเลย เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อน